แล้วก็ดูเลยเลย
สูงอายุลุ้นโชคกับเรานะครับเนาะ
ดูนะครับให้ดูเลย ดูเลยว่าเราจะตอบอย่างไร
เรามีรางวัลให้ทุกรางวัลนะครับเนาะทุก10
นะครับนะ
บาท
เป็นคำถามอยู่ในใจแล้วผมเชื่อเลย
จากบ้านทุกท่านอยู่แล้ว
นะครับ สมองขนาดนี้ถือว่าเป็น
ซื้อ 200ไหน
ระดับ คุณครูนะคุณครูอาจารย์ได้เลยนะครับที่ขึ้นประกวดวันนี้กล้าแสดงออกนี่ถือว่าสุดยอดอยู่แล้วเก่งอยู่แล้วเก่งทุกคน
ค่ะ ค่ะ
จำนวนมาก
ค่ะ
นะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับเพื่อกำลังใจ
ซื้อ10ใบ ครับขอให้โชคดีครับไม่เหลืออยู่
นะครับให้กับสาวงามทั้ง 5ท่านขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆอีกครั้งนะครับ เรากำลังจะทราบแล้วว่าสาวงามทั้ง5ท่านนี้ใครจะครองตำแหน่งนะครับนะฮะ
แม้
ทีนี้ผมจะขอ อนุญาตให้อ่านเองแล้วก็ตอบเอง
เหลืออยู่แค่
นะครับนะฮะเริ่มตั้งแต่
10 บาท
เอาเดี๋ยวให้ทุกท่านเชียร์กันแล้วกันจะเริ่มจากอันดับไหนก่อนนะครับเรามีส่วนร่วมครับคนจักราชทำงานนี่มีส่วนร่วมกันทุกคนแล้วเหมือนท่านมางานวันนี้ก็ตั้งใจมากันก็มีส่วนร่วมอยู่แล้วอยากจะให้หมายเลขไหนครับ
โอ้
ที่จะตอบคำถามก่อนครับ
โอเคครับ
คงจะตัดสินใจยากแล้วผมขออนุญาตตัดสินแทนท่านกันแล้วกันนะครับผมไล่ตั้งแต่หมายเลขหนึ่งแล้วกัน นะครับเนาะให้หมายเลขหนึ่งนะครับเป็นผู้ที่อ่านคำถามแล้วก็ตอบคำถามด้านหน้าครับ
10 แถม 1
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจสำหรับหมายเลขหนึ่งเราด้วยนะครับ
ไอ้อันนี้แหละจะได้ของใหญ่10 แถม 1ครับ10 แถม 1เหลืออยู่ชุดเดียว
ค่ะสำหรับคำถามนะคะ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับการลอยกระทงออนไลน์
10ใบแถม 1ใบเหลืออยู่ชุดเดียวครับ
สำหรับดิฉันคิดว่าการลอยกระทงเป็นประเพณีของคนไทยมานานหลายปี
แล้วเราก็ไปสอยตรงนู้นเลย
การลอยกระทงออนไลน์เป็นเรื่องที่ดีค่ะเพราะเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ซื้อเท่าไหร่ครับ
โดยการ
ใบละ10 บาท10
ไม่ลอยกระทงลงในแม่น้ำเพื่อเป็นมลพิษแก่ธรรมชาติค่ะขอบคุณค่ะ
ใบ ใบ 10 ใบ 10 ใบครับ
ครับ
อันนี้ให้ใบแถมก่อนเลย
จะถูกใจ หลายๆท่านแน่นอนนะครับนะฮะ
ก็ใบแถม
ถัดไปนะครับหมายเลข2ของเราครับนะฮะช่วยปรับไมค์ด้วยนะครับนะตั้งไมค์ให้เรียบร้อยใช้เวลานานๆก็ได้ครับนะฮะให้เรียบร้อยแล้วก็ดูสง่างามแล้วค่อยพูดนะครับ เชิญครับ
ค่ะคำถามของน้องฝนนะคะ คุณคิดว่าคุณสมบัติที่สำคัญของนางนพมาศคืออะไร
โปรโมชั่น10แถม 1หมดแล้วนะครับตอนนี้
ในความคิดของน้องฝนนะคะ นางนพมาศจะต้องมีสิ่งสำคัญคือสิ่งหนึ่งนั่นก็คือจิตใจที่อบ
กลับสู่โหมดปกติแต่ยังรับสมัครคนซื้อคูปองเหมือนเดิม
ร้อมอารีค่ะ เช่นเดียวกับชาว
นี่ผู้ใหญ่ใจดีมาอีกแล้ว
จังหวัดนครราชสีมาในอำเภอจักราชทุกๆท่าน ทุกๆท่านที่อยู่ในอำเภอจักราชนะคะ มีความอบอ้อมอารีต่อตัวน้องฝนมาก ซึ่งตัวน้องฝนนี้ตั้งแต่เกิดจนปัจจุบันที่ได้อยู่จักราชน้องฝนรู้สึกภูมิใจมากที่ได้เกิดเป็นชาวจังหวัดชาวอำเภอจักราชค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ วันนี้น้องฝนได้เล็งเห็นว่าคนอำเภอจักราชทุกๆคนมีความสามัคคีค่ะ เช่นเดียวกับวันนี้ที่ได้จัดงานลอยกระทงขึ้นมา เห็นความตั้งใจของทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการหรือราษฎรทุกๆท่าน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับทางคุณป้าแต๋วของเรานี่แหละ
มีจิตใจ สามัคคีที่อยากจะสร้างงานนี้ขึ้นมา และยังเป็นงานที่อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยด้วย ซึ่งประเพณีลอยกระทงนะคะ มีมาตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหง ซึ่งมีท้าวศรีจุฬาลักษณ์นะคะ เป็นผู้ประดิษฐ์กระทงขึ้นกระทงแรก นั่นก็คือกระทงที่ทำจากดอกบัวค่ะ และในปัจจุบันนี้นะคะ ประเพณีลอยกระทงก็ยังสืบเนื่องมาจนปัจจุบัน น้องฝนก็อยากจะบอกพุทธศาสนิกชนทุกท่าน คนไทยทุกๆท่านว่า Join Pursuing Thai Culture with two Thai Hands ร่วมกันรักษาวัฒนธรรมไทยด้วยสองมือของคนไทยด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับเป็นคำถามที่ยาวนะครับก็เลยต้องตอบยาวนะครับนะฮะโอเคครับนะฮะ
ใช่แล้วนะคะ
ให้พูดตาม
ค่ะ
นั้นไปเลยฮะไม่มีเวลาฮะไม่จำกัดเวลาอยากพูดก็พูดไปเรื่อยๆนะครับเนาะเราอยากจะให้เห็นความสามารถความในการพูดของแต่ละสาวงาม
ค่ะ
เพื่อกรรมการจะได้ตัดสินใจได้ถูกนะครับ
ใช่แล้วนะคะ
เรียนเชิญหมายเลข
ผ้าห่ม10 บาท
ต่อไปเลยนะคะ
3ครับหมายเลข 3ครับนะฮะ
นาฬิกา10 แถม 1มีครับ ตรงนี้มีฮะเดี๋ยวแบ่งมาตรงนี้ด้วยมั้ยถ้าแบ่งมาตรงนี้ด้วยก็ได้ นั่นแหละโอเคนี่ครับ
ครับเดี๋ยวจัด
กี่ใบครับ
ระเบียบใหม่นิดหนึ่งครับโอเคครับ
โอเคครับขอให้โชคดีครับพี่
ค่ะ สำหรับคำถามนะคะ
10 แถม 1ครับ10แถม 1
คุณคิดว่าจะปลูกฝังจิตสำนึกให้เยาวชนรักษาวัฒนธรรมอันดีงามอย่างไรนะคะ
อันนั้นอะไรนาฬิกาเนี่ย ตั้งนาฬิกาอย่างงี้ให้มองเห็นครับ
ก่อนอื่นนะคะน้องไอคิดว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
พี่โดงเต่าเนี่ย นี่นะไอ้แตนนั่น นั่นแหละอะไร
ค่ะ ในปัจจุบันนะคะเป็นยุคที่มีโลกสังคมออนไลน์อย่างแพร่หลายนะคะ
ตั้งไว้ตั้ง อย่างนั้นเลยไงเนี่ย
น้องไอซ์เล็งเห็นช่องว่างจากตรงนี้นะคะ จะทำการรีวิวแล้วก็โปรโมทกิจกรรม
โปรโมชั่น10 แถม 1นะครับรับสมัครจำนวนมากผู้ซื้อคูปอง 10 ใบ
แล้วก็ประเพณีวันลอยกระทงนะคะในทางออนไลน์ค่ะ ว่ามีข้อดีอย่างไรนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมเป็นคนไม่มีเวลา
ค่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับสาวงามนะคะปณิสราจอมงูเหลือมนะคะโนนประดูค่ะ
หมายเลข 3นะครับนะฮะ
หมายเลข 3ค่ะ
เรียกว่าเรียกเสียงปรบมือเหมือนกันนะครับนะฮะเรียนเชิญหมายเลข4ครับ
ค่ะสำหรับคำถามนะคะคุณมีวิธีอย่างไรที่จะสืบสานประเพณีลอยกระทงให้แก่เด็กรุ่นใหม่อย่างไร ค่ะสำหรับตัวน้องปิ๊งนะคะ วิธีการ ที่จะให้เด็กรุ่นใหม่นะคะสืบสานประเพณีวันลอยกระทงนะคะก็คือเชิญชวนนะคะเชิญชวนเด็กรุ่นใหม่พี่ๆน้องๆนะคะมา ลอยกระทงและมาร่วมกิจกรรมเช่นกิจกรรมทางหน้านี้เลยนะคะเป็นการจับฉลากนะคะ แล้วก็จะเป็นกิจกรรมการ ดูอะไร ขออภัยค่ะแล้วก็จะเป็นกิจกรรมการประกวดนางนพมาศแบบนี้นะคะเชิญ สุดท้ายนี้นะคะจะขอเชิญชวนนะคะพี่ๆน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่นะคะมาสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยวันลอยกระทงด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ
ครับเป็นสาวงามหมายเลข4นะครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะชุมชนหนองตะคงนะคะ
ใครหนอ นะครับจะเป็นขวัญใจชาวจักราช ลูกใครหนอพ่อแม่ช่างปั้น
คิดอะไร
นะครับหมายเลข
คิดอะไร
สุดท้ายครับนะฮะเรียนเชิญครับ
หมอนเต่าหนุนเอาไว้หนุน
ค่ะหมายเลข 6 นะคะจากชุมชนหนองคล้าค่ะ
ก็หนุนเต่าไงใช่ โอ้คุณนี่
คุณคิดว่านาง ขอโทษนะคะ คุณคิดว่าการประกวดนางนพมาศมีความจำเป็นสำหรับวันลอยกระทงหรือไม่เพราะเหตุใด สำหรับน้องกิฟนะคะ คิดว่านางนพมาศนั้นสำคัญในวันลอยกระทงค่ะ เพราะว่าวันลอยกระทงนั้นมีนางนพมาศที่เป็น
โปรโมชั่น10แถม1เหลืออยู่1ชุดนะครับ
ที่เป็นตัวแทนความ อ่อนหวานและบุคลิกภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ
แถมนะครับ1ใบ10แถม1นะครับ
ครับ
เสร็จเรียบร้อยนะคะทั้ง 6 สาวงามนะคะ ในช่วงนี้นะคะเราจะให้คณะกรรมการได้ลงคะแนน
ใช่ครับ
นะคะ
ก็ช่วงที่ คณะกรรมการ
10แถม1เหลืออยู่1ชุดครับ
ครับสาวงามอยู่ข้างบนนี้ครับ เดี๋ยวเราจะตัด
ค่ะ